ก็วันนี้จะมารีวิว พวงกุญแจครับ ปากกาแก๊ป ก็ง้างนกครับ วิธีการใช้ แก๊ปแดง วงก็ได้หรือแผ่นก็ได้นะครับ ยัดเข้าไป อย่างนี้ แล้วก็กดนะครับ กดเข้าไปแบบนี้ครับ ก็นี่ เทียน เหมือนปืนเทียน ทั่วไปครับ ยัดเข้าไป แล้วก็กด หรือผมใช้แก๊ปวงนะครับ ไม่ค่อย อาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ แล้วก็ยิงครับ แค่นี้ครับ ทำเล่นกันได้ พวงกุญแจครับ แก๊ปนะ ใส่ลูกจริงไม่ได้นะ แล้วก็อุด เก็บไว้ ก็ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้แก๊ปนะ ไม่ใช่ยาบ้า ไปก่อนครับ